สวัสดี ยามเช้านะครับกับพี่น้องทุกท่านนะครับที่ ร่วมกันนมัสการที่นี่ที่คริสตจักรของเรา แล้วก็กำลังดูอยู่ไม่ว่าจะอยู่ทางบ้านหรือว่าที่อื่นๆนะครับ เราอยากผมอยากจะชวนพี่น้องได้นมัสการพระเจ้าของเรานะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน แต่ว่าเราจะสรรเสริญพระเจ้า เราจะยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์นะครับ บทเพลงแรกที่อยากจะเชิญชวนเรานมัสการพระเจ้าด้วยกัน เพลงนี้ชื่อเพลงว่า จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดนะครับ เรานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับ จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดเปล่งเสียงโห่ร้องถวาย จงเข้าไปในพระวิหารและนมัสการพระองค์ พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝีพระหัตถ์ พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่สมควรสรรเสริญให้ทุกสิ่ง ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้าร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์รวมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า เรานมัสการพระเจ้าด้วยกันอีกครั้ง จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดเปล่งเสียงโห่ร้องถวาย จงเข้าไปในพระวิหารและนมัสการพระองค์ พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝีพระหัตถ์ พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่สมควรสรรเสริญ ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้าร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์รวมกัน ร้องเพลงไว้สรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้าให้ทุกสิ่ง ให้ทุกสิ่งอย่าง ทางที่พี่น้องกำลังเดินอยู่ในตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ เป็นทางที่ดูดี กำลังเดินเพลินๆ หรือว่าเรากำลังเดินไปเรื่อยเปื่อยอย่างไร้จุดหมาย หรือเราอาจจะกำลังยากลำบาก ทุกข์ทน แต่ว่าผมอยากจะให้เพลงนี้เป็นคำอธิษฐานของเรานะครับ ไม่ว่า ทางของพี่น้องจะเป็นยังไง ขอพระองค์ทรงนำทุกย่างเท้าที่เราจะก้าวเดินไป เพราะว่าจริงๆแล้วทางที่น่ากลัวที่สุดคือทางที่เราลืมไปว่ามีพระองค์อยู่ข้างเรา หรือทางที่ไม่มีพระองค์เดินข้างเรานะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วพระองค์อยู่กับเราใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นขอที่บทเพลงนี้เป็นคำอธิษฐานของเรานะครับ แล้วเราจะบอกว่าขอให้เราจะอยู่ในพระทัยของพระองค์ และพระองค์จะเดินเคียงข้างเรานะครับ อยู่ในพระทัยพระองค์ โอ้พระองค์เจ้า เราเข้ามาแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ จะอยู่ในอ้อมแขนในพระคุณอันล้ำเลิศ จิตใจได้สัมผัสพระองค์ โอ้พระองค์เจ้า โอ้พระองค์เจ้า เราเข้ามาแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ จะอยู่ในอ้อมแขนในพระคุณอันล้ำเลิศ จิตใจได้สัมผัสพระองค์ อยากบอกว่าเรารักพระองค์สุดหัวใจ ชีวิตขอมอบถวายให้พระองค์ ชีวิตขอมอบถวายให้พระองค์ทรงนำทุกอย่างเท้าก้าวเดินไป จะอยู่ในพระทัยพระองค์ จะอยู่ในพระทัยพระองค์ โอ้พระองค์เจ้าเราเข้ามา โอ้พระองค์เจ้า เราเข้ามาแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ จะอยู่ในอ้อมแขนในพระคุณอันล้ำเลิศ จิตใจได้สัมผัสพระองค์ อยากบอกว่าเรารักพระองค์สุดหัวใจ ชีวิตขอมอบถวายให้พระองค์ทรงนำทุกอย่างเท้าก้าวเดินไป จะอยู่ในพระทัยพระองค์ จะอยู่ในพระทัยพระองค์จะอยู่ในพระทัย จะอยู่ในพระทัยพระองค์ จะอยู่ในพระทัย พระองค์ ใช่แล้วนะครับชีวิตของเราเราจะอยู่ในน้ำอยู่ในพระทัยของพระองค์เราจะดำเนินไปกับพระองค์นะครับ อีกหนึ่งบทเพลงที่เรามีโอกาสได้ร้องได้นมัสการพระเจ้าด้วยกันในสัปดาห์ที่แล้วนะครับชื่อเพลงว่าขอให้ลูกนะครับวันนี้ผมอยากจะมีโอกาสให้เราได้ทบทวนบทเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วเรานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับ เพลงขอให้ลูกนะครับ ลูกรู้พระองค์ทรงอยู่กับเราเสมอ ถึงแม้จะเจอเรื่องราวที่ร้ายสักแค่ไหน มันมีความหวังควรมั่นใจเอาไว้ ว่าพระองค์จะผ่านมันได้เมื่อถึงวัน แต่ในตอนนี้เหนื่อยจนแทบทนไม่ไหว ข้างในหัวใจอ่อนแอและก็ไว้วัน บางทีลูกก็รู้ ต้องถึงวันนั้น แต่กลับไม่รู้จะทำอย่างไร คง ช่วยลูก ให้รอดผ่านไปจนถึงวันนั้นได้ และไม่ว่า คำตอบจะเป็นเช่นไร ขอให้ลูกวางใจในพระองค์ ขอให้ลูกนั้นอดทนและไม่หวั่นไหว ขอให้หัวใจเข้มแข็งและก็มั่นคง ความเชื่อถดถอยเมื่อลูกเริ่มจะเดินลง ขอพระองค์อยู่ด้วยเสมอขอพระองค์ ขอพระองค์ ช่วยลูก ให้รอดผ่านไปจนถึงวันนั้นได้ และไม่ว่าคำตอบจะเป็นเช่นไร ขอให้ลูกวางใจในพระองค์ ขอให้ลูกนั้นอดทน ขอให้ลูกนั้นอดทนและไม่หวั่นไหว ขอให้หัวใจเข้มแข็งและก็มั่นคง เมื่อความเชื่อถดถอย เมื่อลูกเริ่มจะเดินลง ขอพระองค์อยู่ด้วยเสมอ ขอพระองค์อยู่ด้วยเสมอ ขอบคุณพระเจ้านะครับ เวลานี้เองผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องได้อ่านพระคัมภีร์ประจำสัปดาห์ร่วมกันนะครับ อ่านพระคัมภีร์ประจำสัปดาห์นะครับ ในพระธรรมสดุดีบทที่ สามสิบเจ็ด ข้อ ยี่สิบห้า พระธรรมสดุดีบทที่ยี่สิบ บทที่ สามสิบเจ็ด ข้อที่ ยี่สิบห้า นะครับ เราจะอ่านด้วยกันนะครับ ข้าพเจ้าเคยหนุ่ม แต่เดี๋ยวนี้แก่แล้ว แต่ข้าพเจ้ายังไม่เคยเห็นคนชอบธรรมถูกทอดทิ้ง หรือเห็นพงศ์พันธุ์ของเขาขอทาน อีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้าพเจ้าเคยหนุ่ม และเดี๋ยวนี้ท่านแก่แล้ว แต่ข้าพเจ้ายังไม่เคยเห็นคนชอบธรรมถูกทอดทิ้ง หรือเห็นพงศ์พันธุ์ของเขาขอทาน เพลงนมัสการนะครับ บทที่ สองร้อยสิบหก บทที่ สองร้อยสิบหก เมื่อชีวิตของท่านพบมรสุมรุมเร้านะครับของท่านพบมรสุมรุมเร้า เมื่ออับจนหมดหนทางภายในใจโศกเศร้า จงนับดูพระพรย้อนนับดูทีละอัน จะแปลกใจในทุกสิ่งพระเจ้าทรงช่วยท่านนับพระพร นับพระพรของท่านดูทีละอัน นับพระพรซึ่งพระเจ้าโปรดประทาน นับพระพรนั้นพระเจ้าทรงประ